ชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน Facebook Live ประจำวันพุธที่ 21 กันยายน 2559 ในตอนที่ 3 กับกรณีการยื่นถอนการประกันตัว 5 นปช.และก็จุดยืนทั้งทางการเมืองและทั้งชีวิตของผมที่ประกาศชัดว่า ชีวิตและอิสรภาพ ได้ยกให้กับการต่อสู้ไปหมดแล้วและไม่เคยเปลี่ยนแปลง ต่อนะครับ 3.8 หลังจากที่ได้มีการลงประชามติรับร่างรัฐธรรมนูญปี 2559 เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2559 ไปแล้ว ผลการออกเสียงประชามติปรากฏว่า เสียงประชาชนส่วนใหญ่เห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญ พรรคเพื่อไทยและการนำกลุ่มนปช.ประกอบด้วยนายจตุพรพรหมพันธุ์จำเลยที่ 2นายณัฐวุฒิสายเกลือจำเลยที่ 3 พยานใหญ่ ได้ร่วมกันออกมาแถลงข่าวจี้รัฐบาลและคสช.ให้ปล่อยตัวผู้ต้องหา ตลอดทั้งยุติคดีต่อผู้เห็นต่าง ช่วงมีการรณรงค์ประชามติ หนังสือพิมพ์ข่าวสดฉบับวันที่ 11 สิงหาคม 2559 โดยเฉพาะจำเลยที่ 2 ได้ออกมายอมรับ ผ่านหนังสือพิมพ์ฉบับดังกล่าว ถึงผล ออกเสียงประชามติในลักษณะที่ไม่เห็นด้วย โดยอ้างเหตุผลต่างๆนานาว่า มีการโกงหรือการทุจริตขึ้น ไม่ว่ากรรมการนับคะแนนอ่าน คะแนนแบบหันหลังอ่าน หรือการออกเสียงแทนกันได้ บางแห่ง บัตรลงคะแนน มีมากกว่าผู้มีสิทธิ์ หรือกกต.พิมพ์หนังสือร่างรัฐธรรมนูญเพียงแค่ 4 ล้านกว่าเล่มเท่านั้น ทั้งที่ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงมากถึง 50 ล้านคน ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับร่างรัฐธรรมนูญจากกกต.อย่างทั่วถึง มาก่อนการลงประชามติ แล้วจะทำให้ เข้าใจว่ารัฐธรรมนูญดีหรือไม่ดีอย่างไร หรืออยากให้นายมีชัยอย่าเพิ่งตาย ให้อายุยืนเพราะคนไทยจะได้มองวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในอนาคต เพื่อให้คนไทยได้สาปแช่ง กันตรงตัวมากที่สุด ให้รออยู่จนมีการใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก่อน เพราะมาตรฐานของนายมีชัยนั้น เขียนรัฐธรรมนูญให้ใครคนนั้นเป็นทรราชทั้งสิ้น รายละเอียดปรากฏตามรายการมองไกลฉบับ วันที่ 9 10 สิงหาคม 2559 ยิ่งกว่านั้นได้พูดเหน็บแนมประชาชนที่เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญว่า เปรียบเสมือนเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นเผด็จการดีกว่าประชาธิปไตย ทาง Facebook Live ของจำเลยที่2เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2559 แล้วจะได้เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไร ประชาชนต้องสัมผัสด้วยตนเองจึงจะรู้แจ้งเห็นจริง จะเจอกับตัวเอง ไปบอกว่าผีหลอกนะครับมันจะเชื่อได้อย่างไรถ้าไม่เจอผีจริงๆเพราะฉะนั้นพาประเทศแบบนี้ไปเถอะ เพราะบทเรียน นี้ต้องเรียนพร้อมๆกัน เราเองก็บอกกับพี่น้องอย่างหนึ่งว่า เรารู้แล้ว แต่พรรคพวกที่ยังไม่รู้ ว่าให้ไปเจอกับตัวสิ จะได้รับความนิยม เพราะ ว่าเป็นบริบทที่แปลกว่าประชาชนลำบากยิ่งชื่นชอบต่อไป เขาก็บริหารให้ประชาชน เขายากลำบากสิจะได้รับความนิยมจากประชาชน จำกัดสิทธิเสรีภาพมากเท่าไหร่ นะครับกติกานะครับที่อยุติธรรมทุกสิ่งทุกอย่างไล่ล่าคนเห็นต่างประชาชนชอบ พืชผลทางการเกษตรตกต่ำการค้าขายพินาศย่อยยับหมดคนชอบเว้ย รัฐบาลนี้นะครับรายการมองไกล 9 สิงหาคม 2559 ต่อมาเมื่อวันที่ 11 ถึง 12 สิงหาคม 2559 ได้เกิดเหตุระเบิดหรือวางระเบิดขึ้นในภาคใต้หลายจังหวัดด้วยกัน และมีกระแสข่าวผู้ก่อเหตุน่าจะเชื่อมโยงกับกลุ่มการเมือง ที่อยู่ฝ่ายตรงกันข้ามรัฐบาลหรือคสช.จำเลยที่2และที่3และนางธิดาถาวรเศรษฐ์ได้ออกมาให้ข่าวโต้ผู้ใส่ร้ายว่า 1. เราขอประณาม 1เนี่ยนะครับทุกคนนะครับเราขอแสดงความไม่เห็นด้วย และประณาม การกระทำความรุนแรง ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต4ราย และบาดเจ็บจำนวนมาก จงใจสร้างความวุ่นวาย ที่จะกลับจะมีผลให้คณะคสช.อ้างเป็นเหตุผลได้รักษาอำนาจรัฐาธิปัตย์อยู่อีกนาน และมิใช่วิถีทางแก้ไขปัญหาใดๆของประเทศนี้ ข้อ 2 เราขอประณามทั้งฝ่ายรัฐและฝ่ายการเมือง ที่ฉวยโอกาสใช้สถานการณ์นี้ กล่าวใส่ร้ายผู้มีความเห็นต่าง หรือฝ่ายที่ไม่เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญ ที่ผ่านประชามติ ว่าเป็นผู้กระทำความรุนแรงครั้งนี้โดยปราศจากหลักฐานและข้อเท็จจริง เราขอแสดงความไม่เห็นด้วยและคัดค้าน การจับกุมคุมขังประชาชนฝ่ายหนึ่งแบบเหวี่ยงแห โดยใช้อำนาจพิเศษ ไม่เปิดโอกาสให้พิสูจน์ด้วย ตัวเองตามกระบวนการยุติธรรมนะครับเขียนผิดบางคำนะครับ และอื่นอีกหลายข้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จำเลยที่สองให้สัมภาษณ์ว่า เหตุระเบิดและวางเพลิงในพื้นที่7จังหวัดภาคใต้ ซึ่งได้พาดพิงรวมถึงตามจับตามล่าเพื่อให้คนเสื้อแดงตกเป็นจำเลยสังคม ที่ผ่านมาไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นหรือเกิดระเบิดที่ไหน ต้องเอาเสื้อแดงเป็นแพะก่อนทั้งสิ้น อยากจะบอกไปยังพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรว่า จะไม่ทนพวกท่านอีกแล้ว ถ้าขืนยัดเยียดข้อกล่าวหาอย่างไม่ชอบธรรม และจับเหวี่ยงแหกันแบบนี้ อยากถามไปยังพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรว่าต้องการให้พวกตนทำอย่างไร ดูเสมือนหนึ่งไม่อยากให้อยู่ร่วมชาติกันใช่หรือไม่ แทนที่จะมีการตรวจสอบตามพยานหลักฐานแต่ใช้วิธีเอาตัวไปปรับทัศนคติ และให้ข่าวโยงใหญ่ว่า เกี่ยวข้องกับระเบิด พวกตนถูกทหารประกบ ยิ่งกว่าเมียเสียอีก การยัดเยียดข้อกล่าวหาใส่ร้าย เอาความตายของประชาชน ยัดเยียดให้อีกฝ่ายหนึ่งเกลียดชัง เป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง นับจากนี้ต่อไปถ้ามีการใส่ร้ายพวกผมจะดำเนินคดีตามกฎหมายโดยไม่ละเว้น และผมไม่กลัวพวกท่าน ด้วย หนังสือพิมพ์ข่าวสด 15 สิงหาคม 2559 และยังพูดผ่านเฟซบุ๊กของจำเลยที่สอง เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2559 ว่าการจับกุมคุมขังผู้ต้องหาทั้ง 17 คนในความผิดอั้งยี่มั่วสุม ที่เป็นแนวร่วม ปฏิวัติเพื่อประชาธิปไตยหรือนปป.ของทหารหรือตำรวจเป็นการจับแบบเฮงซวย มีการควบคุมตัวไว้ก่อน และไปขอหมายจับทีหลัง อ้างว่าเป็นแนวร่วมของกลุ่มนปช.แยกตัวออกไปตั้งพรรคใหม่ เมื่อปี 2558 เป็นการตั้งข้อหาแบบตอแหลแลน เป็นการโกหกพกลม แบบหาเรื่อง ใส่ร้ายยัดเยียดข้อหาร้ายแรงต่อประชาชน และหมิ่นประมาทนปช.ไม่ว่าจะเป็นหน่วยข่าวกรองของคสช.หรือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.แกนนำพรรคเพื่อไทยแกนนำนปช.จะดำเนินการจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวต่อสู้ ต่อต้านรัฐบาลหรือคสช.แบบคู่ขนานกันไป นี่นะครับเป็นข้อหานะครับ โดยการออกมาแถลงข่าวในนามพรรคเพื่อไทยบ้าง ในอดีตในนามอดีตสสพรรคเพื่อไทยบ้างเป็นระยะระยะ อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะแกนนำนปช.ซึ่งจำเลยที่2เป็นประธานนปช.จำเลยที่3เป็นเลขาธิการนปช.ได้ดำเนินการเคลื่อนไหวออกมาพูดโจมตี ดูถูกเหยียดหยามถากถางเหน็บแนมเปรียบเปรยหมิ่นประมาทผู้อื่นเกือบจะทุกๆวัน โดยจะใช้สื่อต่างๆทั้งหนังสือพิมพ์รายวัน หรือทีวีผ่านดาวเทียม ได้แก่ทีวีช่องพีท ทีวีหรือโซเชียล เน็ตเวิร์กในเว็บ YouTube หรือ Facebook Live จัดรายการต่างๆเช่นรายการมองไกล รายการ Facebook Live จตุพร Facebook Live ณัฐวุฒิใสยเกื้อ รายการทิศทางประชาธิปไตย รายการณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ เข้าใจตรงกันนะ รายการเดินหน้าประชาธิปไตย และรายการอื่นๆอีกมากมาย โดยมีจุดประสงค์อย่างเดียวกัน เพื่อสร้างความขัดแย้งหรือต่อต้าน ตอบโต้โจมตีรัฐบาลหรือคสช.หน่วยงานต่างๆตลอดทั้งบุคคลอื่น ในเรื่องหรือประเด็นต่างๆที่ฝ่ายตนไม่เห็นด้วย โดยจะอ้างเหตุผลหลักประชาธิปไตยบังหน้า ตัวอย่างประเด็น มีความเข้มข้นร้อนแรงในขณะนี้เช่น การดำเนินการของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรท.หรือสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ประเด็นการตีความคำถามพ่วง ว่าสมาชิกวุฒิสภาหรือสว.จะมีสิทธิเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีหรือไม่ หรือนายกรัฐมนตรีที่มาจากคนนอกไม่ได้เป็นสส การเกี่ยว กับการให้กำลังใจ ปล่อยตัวการจับกุมคุมขังนายจตุพัฒน์หรือไผ่ดาวดิน นักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ถูกจับกุมในข้อหาฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประชามติ เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2559 ที่ผ่านมาเป็นต้น หรือกดดันให้มีการปล่อยตัวนายบุญเลิศบูรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่กับพวก 10 คนในคดีความมั่นคงในข้อหากระทำความผิดกรณีจดหมายบิดเบือนร่างรัฐธรรมนูญ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 210 หนังสือพิมพ์ข่าวสด วันที่ 16 19 22 สิงหาคม 2559 การสืบสวนจับกุมกลุ่มแนวร่วมปฏิวัติประชาธิปไตยหรือนปป.จำนวน 17 คน ที่อาจเกี่ยวข้องกับการระเบิดหลายจุด ใน 7 จังหวัดภาคใต้เป็นต้น และจำเลยที่2กับพวกแกนนำนปช.จะออกมาโจมตีในเรื่องดังกล่าวข้างต้นเหล่านั้นเช่น จำเลยที่2ได้ออกมาแถลงเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2559 ว่าการทำประชามติที่ผ่านมานั้น เป็นการทำประชามติที่ไม่เป็นประชามติเป็นการทำประชามติที่ไม่เป็นประชาธิปไตย ที่ไม่ให้สิทธิเสรีภาพ ทั้งสองฝ่ายนั้น เกิดความไม่เสมอภาคทุกกระบวนการของอำนาจรัฐ ได้ใช้วิธีเพื่อได้มาซึ่งคำว่าชัยชนะ วันนี้มีหลายกรณีครับที่เป็นควันหลงออกมา เริ่มแรกนี้ ตั้งแต่วัน ที่ 7 วันลงประชามติกรณีเขตจตุจักร ปรากฏคะแนน มากกว่าผู้มาใช้สิทธิ์ เหมือนปี 50 ที่จังหวัดภูเก็ตนั่นแหละ ต่อมาครับกรณี ลูกนี่นะครับถูกให้ใช้บัตรประชาชนแม่ไปใช้สิทธิ์ กรณีต่อมาก็สารภาพไปแล้วในคลิป กลุ่มประชาธิปไตยใหม่ เอามาเผยแพร่ที่หันหลังนับคะแนน ด้วยนะครับความจริง หลายหน่วย ที่ไม่ได้มีคนอื่นเข้าไปเกี่ยวข้องเลย แต่ที่จะ คือจังหวัดพิษณุโลก ก็ยอมรับกันชัดเจนว่าเป็นความจริงทุกประการ ซึ่งเป็นการอ่านด้วยนะครับโดยไม่มีคนนอกหรือใครไปเห็น ซึ่งความจริงก็เป็นจำนวนมาก ไม่ใช่เฉพาะที่จังหวัดพิษณุโลก หรือกรณีอาจารย์ท่านหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ต ปรากฏว่าไปใช้สิทธิ์ก็มีผีไปใช้ก่อน เขาจึงไปแจ้งความร้องทุกข์ใส่พยานใหญ่ นอกจากนี้ ประชาชนก็มีควันหลงอีกมากมาย เช่นกรณีนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทย จะไปยื่นศาลปกครองยกเลิกผลประชามติมีเหตุผลชัดเจนว่า ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติกว่า 50 ล้านคนเมื่อเปรียบเทียบงบราคากลางจะพิมพ์ได้เพียง 4.47 ล้านเล่มเท่านั้น ต่างจากงบกลางในการพิมพ์บัตรลงคะแนน แล้วจะมาบอกว่าประชาชนมีความเข้าใจมีความ ศรัทธาเชื่อมั่นในคสช.เพราะคุณพิมพ์ร่างรัฐธรรมนูญเพียง4 ล้านเล่ม และไม่รู้4 ล้านเล่ม4 ล้านเล่มนี้ส่งถึงประชาชนหรือไม่ หลายแห่งก้มหน้าก้มตาอ่านแต่ เมื่อ ตั้งจะด้านได้อายอดก็เอาสิ เห็นด้วยกับนายเรืองไกร ถ้าเป็นฝ่ายนปช.ทำอย่างนี้อย่าว่าแต่โมฆะเลย ไม่เหลือแล้ว ผมสู้กับคนเก่งผมไม่กลัวเลย แต่คนหน้าด้านนี้ไม่รู้จะสู้อย่างไร แถมบอกตนเองว่าเป็นคนดีอีก รู้จะสรรหา คำไหนมาแล้วและสุดท้าย อยากดูพรรคของนายไพบูลย์นิติตะวัน ว่า ปลายทาง จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวนะครับ ดูขบวนการก็เห็นแล้ว หนังสือพิมพ์มติชนรายวันวันอังคารที่ 16 สิงหาคม 2559 จำเลยที่ 3 ออกมากล่าวว่า หลังเกิดระเบิดได้มีการไล่ควบคุมตัวบุคคลในพื้นที่ทั่วประเทศ โดยเฉพาะฝ่ายเห็นต่างกับผู้มีอำนาจ โดยที่คนในครอบครัวไม่มีโอกาสติดต่อและไม่ทราบชะตากรรม รัฐบาลชี้แจงไม่ได้ว่าควบคุมในฐานะผู้ต้องหา การเชิญมาสอบสวนอาศัยอำนาจตามมาตรา 44 แต่วิธีปฏิบัตินั้นยิ่งกว่าเพราะจำเลยทั่วไปนั้นมีสิทธิ์ใช้ทนายความ แต่กรณีนี้ไม่มีสิทธิ์ ที่จะรู้ว่าทำอะไรผิด แม้จะมีอำนาจควบคุม ตัวไว้7 วัน แต่เรียกร้องให้ปล่อยตัวคนเหล่านี้ทันทีที่ชัดเจนว่าไม่เกี่ยวข้อง เพราะมีแนวโน้มว่าสอบสวนเสร็จแล้วก็ยังจะกักตัวไว้จนครบเวลา เพื่อรักษาหน้าของฝ่ายรัฐไม่ให้ถูกมองว่า จับไปได้ไม่นานก็ต้องปล่อยเพราะหลงทาง จากหนังสือพิมพ์มติชนรายวันวันที่ 16 สิงหาคม 2559 และได้กล่าวอีกว่า ไม่เข้าใจว่ารัฐบาลจะตามจองเวรกลุ่มไม่รับร่างรัฐธรรมนูญไปทำไม จะหาประโยชน์อะไรจากการจับกุมคนเหล่านี้ ถ้าอ้างว่ารักษากฎหมาย ก็เห็นชัดว่าพระราชบัญญัติประชามติขาดความชอบธรรม ขาดหลักสากล และเล่นงานเฉพาะฝ่ายเห็นต่าง และพวกเดียวแต่พวกเดียวกันเช่นขึ้นป้ายรับร่างกลางเมืองราชบุรีกลับไม่ทำอะไรบิดเบือนเนื้อหาจน สมาคมทนายความแจ้งความดำเนินคดีก็เอาเรื่องไปดองไว้ ขนาดถุงเท้านาโนนายกยังดมกลิ่นแต่กลับไม่ได้กลิ่นความยุติธรรมเรื่องนี้บ้างหรืออย่างไร ขณะนี้ไปไกลถึงขั้น ไล่จับผิดนายจตุพัฒน์ เรื่องกินน้ำกินนม ไม่เข้าใจหรือว่ารัฐมีหน้าที่ปกป้องดูแล ให้ความเป็นธรรม กับทุกกลุ่มทุกคน และที่พวกเขา ทำแค่แจกใบปลิวไม่ใช่ก่ออาชญากรรม ที่พวกตัวเองนิรโทษกรรมให้หมด กับเด็กไม่กี่คนจะเอา เป็นเอาตาย ตราบใดยังมีมาตรา 44 ให้อำนาจสูงสุดไว้ที่คนคนเดียว บ้านเมือง จะอ้างหลักนิติธรรมได้อย่างไรหนังสือพิมพ์ข่าวสด ฉบับวันที่ 18 สิงหาคม 2559 วันที่ 27 กรกฎาคม 2559 พระพุทธอิสระ ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับจำเลยที่สอง คือผมเนี่ยนะครับ ในข้อหาหมิ่นประมาท ด้วยการโฆษณาและเผยแพร่ข้อความ อันเป็นการหมิ่นประมาทเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 และมาตรา 328 และพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 มาตรา 14 เหตุเกิดช่วงระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคม 2559 ถึงวันที่ 30 พฤษภาคม 2559 จากข้อเท็จจริงคำพูดทั้งหมดดังกล่าว ตามข้อ 3.1 ถึงข้อ 3.8 เห็นว่าเป็นคำพูดที่มีลักษณะเป็นการยั่วยุปลุกปั่นปลุกระดม ให้ประชาชนกระด้างกระเดื่องสร้างความแตกแยกระหว่างรัฐบาลกับประชาชน ที่เข้ามาแก้ไขปัญหาความวุ่นวายและความไม่สงบเรียบร้อยภายในประเทศ อันจะส่งผลเสียต่อรัฐบาล ซึ่งกำลังพัฒนาหรือบริหารจัดการให้บ้านเมืองเข้าสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงต่อไป จึงไม่ใช่เป็นการแสดงความเห็นโดยสุจริตและความชอบธรรม หรือป้องกันส่วนได้ส่วนเสียกับตนตามทำนองคลองธรรม และไม่ใช่เป็นการติชม โดยความเป็นธรรม แต่เป็นการใส่ความหมิ่นประมาทผู้อื่น โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหรือหัวหน้าคสช.หรือผู้เกี่ยวข้องให้เสียชื่อดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ปรากฏหลักฐานต่างๆเป็นที่ประจักษ์ จากการกระทำไม่ว่าพูดในที่ชุมนุม แต่โทษที่ชุมชน โดยผ่านสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์ก หรือโทรทัศน์ช่อง พีทีวีหรือทางเว็บไซต์ YouTube อยู่เป็นประจำ อันมีลักษณะเป็นการกระทำ ที่ผิดเงื่อนไขของศาลอาญาซ้ำแล้วซ้ำอีก ทำให้เงื่อนไขที่ศาลอาญากำหนด ไว้ นั้นไร้คุณค่า การกระทำของจำเลยทั้ง5คนที่ผ่านมายังคงกระทำต่อไปอีกไม่หยุดยั้ง แสดงให้เห็นถึงเจตนาที่ขาดความเคารพยำเกรงต่อศาล โดยไม่ระมัดระวัง การกระทำของตนให้สมกับที่ศาลให้ความคุ้มครองและไว้วางใจให้จำเลยทั้ง5คน มีอิสรภาพในระหว่างการพิจารณาคดีของศาลอย่างเคร่งครัด จึงเห็นควรยื่นคำร้องต่อศาลอาญา พิจารณาวินิจฉัยเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราว นายวีรการมุสิกพงศ์จำเลยที่1นายจตุพรพรหมพันธ์จำเลยที่2นายณัฐวุฒิสายเกลือจำเลยที่3นายเหวงโตจิราการจำเลยที่4และนายนิสิตสินทุไพรจำเลยที่8เพื่อเป็นการคุ้มครองประชาชน ทั่วไปตลอดจนสังคมโดยส่วนรวม ให้ปลอดภัยจากภยันตรายและความเสียหายใดๆที่อาจเกิดขึ้น ภายหลังจากการฝ่าฝืนของจำเลยทั้ง5หากศาลอาญา ให้ปล่อยตัวชั่วคราว จำเลยทั้ง5คนอีกต่อไป อาจไปก่อเหตุ วุ่นวายประการอื่นใดอีกได้ แม้กระทั่งปัจจุบัน จำเลยทั้ง5คนก็ยังคงมีพฤติการและการกระทำดังกล่าว อยู่อีกอย่างต่อเนื่อง ไม่มีท่าทีว่าจะยุติ รายละเอียดตามสำเนาหนังสือกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ยทวงเล็บคพ18วงเล็บปิด 0800/3074 ลงวันที่ 29 สิงหาคม 2559 ที่แนบท้ายคำร้อง ซึ่งโจทก์เห็นว่าเมื่อการกระทำตลอดจนพฤติการ ของจำเลยที่ 1 2 3 4 และที่ 8 เป็นการกระทำที่ประพฤติผิดเงื่อนไข ในการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว จำเลยที่ 1 2 3 4 และที่ 8 ในระหว่างการพิจารณาของศาลนี้ กรณีจึงไม่มีเหตุไม่ควรให้จำเลย ที่ 1 2 3 4 และที่ 8 ได้รับ การปล่อยตัวชั่วคราวต่อไป ขอให้ศาลได้โปรดมีคำสั่ง ให้มีการไต่สวนข้อเท็จจริง เพื่อประกอบพิจารณาเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราว จำเลยที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 และที่ 8 ในการพิจารณาของศาลนี้ หรือพิจารณาสั่งเกี่ยวกับการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ตามที่ศาลเห็นสมควรต่อไป ขอให้ศาลนี้ได้โปรดอนุญาต อันหนึ่ง รายละเอียดการกระทำ ตลอดจนพฤติการของจำเลยที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 และที่ 8 นั้น โจทก์จะได้นำเสนอต่อศาลในชั้นไต่สวนต่อไป นะครับลงชื่อ อัยการเนี่ยนะครับ ไม่ต้องอ่านชื่อนะครับ นี่คือจำนวนเนี่ยนะครับ32หน้านะครับตอนแรกผมเข้าใจว่า10หน้านะครับ32หน้า นอกจากนี้ก็แนบเนี่ยนะครับ หนังสือจาก DSI ยังอัยการซึ่งเป็นเนื้อหาลักษณะเดียวกัน ทั้ง3ตอนเนี่ยนะครับผมเองก็จะ นำให้ท่านทั้งหลายนะครับทยอยดูกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้ที่เป็นลายลักษณ์อักษร ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกเรื่องราว ที่พี่น้องเนี่ยนะครับได้ฟังทั้ง3ตอน ใช้เวลากว่าชั่วโมงครึ่งนั้น จะได้สดับตับฟังว่า ทาง DSI และอัยการนั้นมีเหตุที่จะเพิกถอนประกัน ผมและคณะหรือไม่ เรื่องราวเหล่านี้ครับ ผมจะได้ใช้โอกาสกับบรรดาพรรคพวก ได้ชี้แจงต่อศาล และต่ออัยการในฐานะผู้ร้อง ในวันที่3ตุลาคม ในเวลา 9 โมง ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชน ที่แสดงความห่วงใย แต่อย่างที่ผมเคยประกาศมาโดยตลอด บนหนทางแห่งการต่อสู้นี้ ไม่ตายก็ติดคุก ที่มีชีวิตรอดแต่ละวันและยังไม่ถูกขังนั้น ก็โชคดีกันมามาก อิสรภาพของพวกเรานั้น ไม่รู้วันไหน ชีวิตของพวกเราก็ไม่รู้วันไหน เพียงแต่ว่าเราต้องยืนหยัดเพราะบ้านเมืองนี้เป็นของเราทุกคน รายละเอียดอื่นๆเนี่ยนะครับก็คงจะได้ว่า ในวันถัดๆไปกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งครับสวัสดีครับ